สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยเนื่องในวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยซึ่งตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม 2568 พณท่านนายยามันดูออซิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ประเทศไทยและสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและเจริญงอกงามมาตลอดระยะเวลา 4 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันทั้งยังมีความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความร่วมมือหลากหลายด้านที่มีอยู่จะส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่2เวลา 9 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์งานบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่ 2568 ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสยุคที่ 4 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสยุคที่ 1 สมเด็จพระพุทธปาภจนบดีจินตากระเถระเจ้าอาวาสยุคที่ 5 และพระศาสนโสพลภานะกะเถระเจ้าอาวาสยุคที่ 3 โอกาสนี้โปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูปประจำวันประสูติและประจำวันเกิดคู่กับพระสถูปพระอัฐิและอัฐิอดีตเจ้าอาวาสทุกยุคออกประดิษฐานด้วย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนเจริญผลภูลสวัสดิ์ต้นราชสกุลชมพูนุชประสูติแต่หม่อมปุ่นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2402 ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 2เป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงศึกษาภาษาไทย บาลี สันสกฤต และพระปริยัติธรรมจนแตกฉาน มีพระนิพนธ์ตำรา และหนังสือสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งยังใช้เป็นคู่มือให้กับพระภิกษุสามเณรจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ริเริ่มให้จัดหลักสูตรธรรมศึกษาเป็นหลักสูตรการเรียนพระพุทธศาสนาสำหรับฆราวาสควบคู่ไปกับหลักสูตรนักธรรมของบรรพชิต ในปี 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยยศทางพระบรมราชวงศ์และพระสมณะฐานันดรศักดิ์เฉลิมนามพระอัฐิพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวร สิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเสด็จที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ามีพระนามว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์
ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่วัดหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารพิทยุทธโสดากำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของพลทหารพิทยุทธด้วยทั้งนี้ทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา เช้าวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีพร้อมมอบประกาศกิตติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาสายบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีมีการพัฒนาศักยภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง อาทิ เปิดให้บริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโดยบริษัทเอกชนจำนวน 16 เตียง สัปดาห์ละ 6 วัน วันละ 3 รอบ ช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการ ลดระยะเวลารอคอย และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ผู้ป่วย ปัจจุบันมีผู้ฟอกไตจำนวน 113 คนดำเนินโครงการเบาหวานหยุดยาได้ ปี 2567 มีผู้เข้าร่วม 102 คน หยุดยาได้ 56 คน ลดยาได้ 22 คน และมีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดลดลง 56 คน นอกจากนี้ยังเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล มีห้องศูนย์ควบคุมหลัก และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้มาตรฐาน ใช้เทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์แผนกผู้ป่วยในเพศชายขนาด 40 เตียง พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาการใช้ยาและสารเสพติด พร้อมทางได้มอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยและผู้สูงอายุด้วย ในตอนบ่ายได้ไปติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจังหวัดยะลา พร้อมมอบประกาศกิตติคุณ เครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาล และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขายะหา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาได้ขยายบริการด้านศัลยกรรม เปิดบริการห้องผ่าตัดร่วมกับศัลยแพทย์ โรงพยาบาลยะลา ให้บริการผ่าตัดผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมหลอดเลือด ศัลยกรรมเด็ก และส่องกล้องทางเดินอาหาร รวม 169 คนดำเนินโครงการเบาหวานวิถีใหม่ มีผู้เข้ารับบริการในคลินิก NCD 130 คน มีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดน้อยกว่า 7 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ 25 คน ปรับยาได้ 23 คน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งผลิตยาสมุนไพร สนับสนุนการใช้ยาภายในเครือข่ายบริการสาธารณสุขจังหวัดยะลา โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารยาฮาเปี่ยมสุขพร้อมมอบถุงพระราชทานณอาคารผู้ป่วยในหญิงและเยี่ยมชมหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์ซึ่งเป็นโครงการพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและสารเสพติดแบบบูรณาการระยะกลางณอาคารมินิธัญรักษ์ขนาด 12 เตียงโดยในปี 2567 มีผู้เข้ารับการบำบัดแบบสมัครใจ 103 คน
มูลนิธิชัยพัฒนาเตรียมจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลียซึ่งเป็นผลผลิตจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีพระราชประสงค์ให้คนไทยได้บริโภคน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพควบคู่กับการสร้างงานสร้างอาชีพและช่วยฟื้นฟูป่าภายในงานจะมีเทศกาลต้นทางผืนป่าปลายทางน้ำมันเมล็ดคาเมเลียการจำหน่ายสินค้าจากร้านในเครือมูลนิธิชัยพัฒนารวมถึงการเปิดตัวน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดและผลิตภัณฑ์พัดพัดคาเมเลียโอลิเฟรา and Cocoa Butter Soap และ body wash ในรูปแบบ Butter Bear Series โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานในวันที่ 12 กันยายนนี้